นานแล้ว
เราไม่ได้ไปโดนน่ะ
แต่ฉันซื้อจนหัวงอกปันนี้สำนักงานใหญ่ไอออมสินวงเวียนใหญ่น่ะ
ไม่ได้มาโดน เดี๋ยวไป
ดอกก็ได้นิดเดียว แล้วแถมยังเลขท้ายก็เหลือนิดเดียวแล้วจากเมื่อก่อนสมัยก่อน5 ปีกับ3 ปี เดี๋ยวนี้มันเหลือแค่ปี2 ปีโอ้ตายแล้วเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด เออ เออเออใจเหมือนฉันเลย เราเอาเงินมา ไว้นอนดู แล้ววัยนี้ เราจะซื้อไปหวังถูกเอาอะไรอีกแล้วมันไม่ยาก เป็นเงินเก็บอย่างนั้นเก็บไว้กับตัวก็ได้ลูกหลานมาหรือเขาทำบุญที่ไหนก็ ถวายวัดไป มาแล้วก็เดี๋ยวคนนู้นมาดูดคนนี้มาดูด ญาติโยมรู้ค่ะโอ้ยดีหน่อย
ตัวก่อน
เออขอโชคดีนะ